ใครยังไม่กด subscribe อย่าลืม <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง My Favorite นะคะ ในเดือนกรกฎาที่ผ่านมาซึ่งมีไม่เยอะหรอกนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเป็นพวกน้ำหอมก่อนนะทุกคน น้ำหอมอันนี้ซื้อมา 20 บาทจากร้าน 20 บาทแถวบ้านปาล์มแถวหนองพังน้ำมันเป็นน้ำหอมเหมือนแบบน้ำหอมหลอดอะแล้วติดทนมากแล้วกลิ่นหอมมากปาล์มซื้อแบบเบอร์เบอรี่มาอันนี้คือหอมมากถ้าแกเห็นในร้าน 20 บาทแกซื้อเลยนะ เพราะว่าอันนี้ 10 กรัม 20 บาท หอมมากใครชอบโทนหวานหวานหอมหอมเบอร์เบอรี่ตัวนี้ของ ที่เป็นเลียนแบบอ่ะ อันนี้คือแบรนด์ของเขาอะนะ ซึ่งแบบมันติดอยู่ในกระดาษใช่ป่ะแล้วให้เราดึงอ่ะอันละ20 บาท แล้วก็เลยสอยมาแล้วรู้สึกว่า3กลิ่นนี้ชอบมาก แล้วก็เลยเดี๋ยวจะไปซื้ออีกทั้งที่เพิ่งซื้อน้ำหอมเมื่อฮอคราวที่แล้วไปนะ อันนี้มันแบบ10 กรัมปามเอาไว้ใส่ในกระเป๋าเวลาไป บุ๋งบุ้งข้างนอกเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันรู้สึกว่ามันชอบพกน้ำหอมไว้เวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะนะ น้ำหอมอีกตัวที่ชอบคือ Love Potion ค่ะ อันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้แต่ชอบจริงอันนี้ กลิ่น 02 เป็นกลิ่นแบบหวานหอม floral floral อย่างที่บอกที่รีวิวไปนะคะ ชอบมากๆเลยแต่ข้อเสียคือให้มาน้อยเลย 10 กรัมราคาก็ 199 บาทไม่แน่ใจแต่เนี้ยทางแบรนด์ให้มานะคะ Love Potion ตลับน่ารักแต่ว่ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนไอ้นี่ได้เนาะเปลี่ยนข้างในได้นะคะ แบบเอาน้ำหอมตัวอื่นมาใช้ได้นะคะ อันนี้พูดไปยังน้ำหอมไอติมจากมินิโซอันนี้ก็ชอบมากเหมือนกัน มันจะเป็นแบบมันไม่หวานนะแต่มันเป็นความเย็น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  floral floral เหมือนกันมันเป็นมีความดอกไม้ แต่ว่าตอนแรกอะฉีดแล้วไม่ชอบ แต่สักพักฉีดไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันพอมันโดนเหงื่อมันโดนอากาศอะไรเงี้ยมันเย็นเย็นแล้วรู้สึกว่า เวลา ดมแล้วมันไม่เชิงสดชื่น แต่มันรู้สึกว่าสบายแบบสงบสบายอะไรเงี้ย ก็เลยชอบนะคะ ต่อมาเป็นที่เขียนคิ้วค่ะ ชอบมากเลยเพิ่งได้มาฮอไปเมื่อครั้งที่แล้ว แต่ว่าใช้มาสักพักแล้วก็คือ odbo Pro Artist ค่ะ Love Brow Pencil นั่นเองนะคะ ก็ที่เขียนคิ้วเชือกของ odbo นะคะ มันเขียนง่ายเขียนดีสีติดคิ้วดีอันละ19 บาทอะไรเงี้ย แล้วก็มีชอบตรงที่มันมี spoolie ให้ด้วยนะคะ เบอร์ที่มันใช้น่าจะเป็นเบอร์ เข้มนะคะ ก็คือเบอร์ Dark Brown สี Dark Brown นั่นเองนะคะทุกคนชอบมากเลยตอนนี้คือใช้ทุกวันรู้สึกว่า ถูกและดีมีในโลกมีในโลกจริงๆนะคะ ต่อมาเป็นตัวที่ปามปลื้มมากตาแก้มปากจบ แล้วก็เป็นความแบบแดงๆมะเขือเทศก็คือ Fruity Balm จาก Bewild สีเบอร์ 01 Tomato นั่นเองนะคะ ถ้าใครดูรีวิวก็น่าจะเห็นไปแล้วเนาะ นะคะ ที่รีวิวใน YouTube แล้วก็มีใน IG Twitter Fanpage ด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เป็นสีแดงสด ที่แบบมันเป็นความมะเขือเทศจริงๆ แล้ววันนี้ใช้นะคะ วันนี้ใช้แต่ข้อเสียของตัวนี้มันรู้สึกว่ามันเลือนหายไวไปนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้ติดผิวขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเติมได้ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุย แล้วก็เกลี่ยง่าย ไม่เหมือนแบบอารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าไงดี คือบางตัวถ้าเป็นครีมแบบนี้พอลงผิวแล้วจะติดจะเกาะเลย ไม่ไปไหนเลย กูไม่ไปกูจะอยู่ที่นี่ แต่อันเนี้ยมันยัง blend ได้เกลี่ยได้เห็นปะ สีแบบสุกปรางดังมะเขือเทศจริงๆอ่ะลงไปเลยแก คือช่วงนี้ชอบแต่งหน้าแบบนี้ คือโทนแบบแดงๆ ตาก็เบาๆ ไม่กรีดอายไลเนอร์ ไม่อายแชโดว์อายแชโดว์มีวันนี้ แต่ว่าไม่เหมือนแบบมัสคาร่าหรือใดๆอะไรอย่างไงประมาณนี้นะคะ ก็ชอบมากเบอร์ 01 อันนี้ซื้อที่ EVEANDBOY นะคะจำไม่ผิดแล้วก็ปลื้มมากใช้กับปากก็ดีแต่วันนี้ใช้ของนามินะจ๊ะลิปอีกตัวที่ชอบค่ะ อันนี้เป็น 3CE ค่ะ อันนี้พีมาเป็นรุ่นแบบจิ๋วมาลองก่อนนะคะ เขาบอกว่าสีเนี้ยเป็นสีที่น้องมินนี่ไอดอลนะคะ G Idol เนี่ยชอบใช้ก็คือสี pink guava นั่นเองนะคะ กัวว่านะคะ 3CE มันจะเป็นรุ่นก็คือ Blur Water Tint มันไม่แน่ใจว่ามันยังมีขายอยู่ปะวะ เนี่ยมันอันเล็กจิ๋วมากเลย คือตอนที่พรีมาก็ไม่คิดว่าจะจิ๋วขนาดนี้ แต่มันรู้สึกว่ามันโอเคสำหรับปาล์มนะ เพราะว่าพอมันจิ๋วใช่ไหม แล้วก็ถ้าชอบก็ซื้ออันใหญ่ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่ดันชอบสีก็จะเป็นประมาณเนี้ย สีออกยังไงดี สีชมพู ส้ม แดง อะไรอย่างเงี้ย ชอบมาก แล้วก็ติดทนค่อนข้างโอเคนะคะ อันนี้มีขนาดก็คือน่าจะเป็น 1.5 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เมคอัพนะคะ อันนี้เป็น cushion ของ 4U2 ค่ะ ชอบมากๆเลย เพราะว่ามันได้ความบางเบา ได้ผิว glow ติดทนมากๆเลย แต่ข้อเสียคือไม่มีกระจกแค่นั้น ใครชอบงานผิวเป็นคนผิวแห้ง หรือว่าเป็นคนแบบผิวผสมผิวธรรมดาสามารถใช้ได้เลยนะคะ สีดีมาก ให้งานผิวปกปิดเบาบาง ไม่ได้ปกปิดแบบ full coverage นะคะ สบายผิวแล้วก็ติดทนมากๆ กันน้ำกันเหงื่อได้โอเคเลยสำหรับตัวปาล์มไม่ต้องเป็นต้องเซตแป้งสำหรับผิวแห้ง love ที่สุดเบอร์ที่ปาล์มใช้คือเบอร์ 20 นะคะ สกินแคร์ที่ปาล์มชอบนะปาล์มชอบเป็นตัวนี้ค่ะฮาโตะโมกิปาล์มไม่รู้ว่าปาล์มบอกไปแล้วหรือยังว่าปาล์มชอบนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเจลนะ ซึ่งแบบมัน 180 กรัมใช้ได้ชาติครึ่งปาล์มใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะว่าปาล์มโบกนะคะ คือโบกเลยตอนกลางคืนคือโบกตื่นขึ้นมาหน้านุ่ม หน้าชุ่ม หน้าชื้นคือดีมาก ไม่ต้องไปมองหามอยเจอไรเซอร์ราคาแพงๆ ใช้ตัวนี้เลยโมโตฮาโตโมกิโมโตโมกิวะฮาโตโมกิตัวนี้ได้เลยโบกไปเลยเช้าเย็นใครที่เป็นคนผิวแห้งแบบสามารถใช้ได้เลยราคาถูกมาก 180 กรัมนี่ซื้อ 290 หรือ 350 มันไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ CJ มีขายนะ CJ แถวบ้านปามีขายเป็นแบบ แต่ว่ามันเป็นเหมือน emulsion อะแต่ว่า emulsion ในตระกูลฮาโตโมกิดีนะคะ ทุกอย่างน้ำตบอะไรอย่างเงี้ยดี แต่ว่าปามแนะนำเป็นเนื้อเจลมากกว่า ส่วนน้ำตบที่มันขวดใหญ่ปามบางทีแบบมันขวดใหญ่มากใช้หมดยากปามก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบในบางโอกาส รู้สึกว่าเนื้อเจลโอเค คือบางทีเนี่ยเอามาโบกหน้าแล้วมาโบกตัวได้เลยในช่วงจังหวะที่ผิวเราแห้งนะคะแล้วก็ skincare อีก 2 ตัวที่ชอบนะคะ อันแรกเป็น retinol ของตัวโรจูคิดนะคะปามว่าใช้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ไม่บาง retinol อะค่ะเขาจะมีความแสบผิวหน่อยเพราะว่าเขาแรง แต่ตัวนี้เป็น retinol ที่เหมาะสำหรับมือใหม่และใช้ได้ทุกวัน ถ้าใครเพิ่งเคยใช้เป็น 3 วันครั้งหรือว่าวันเว้นวันก่อนก็ได้ แต่ว่าตัวนี้คือแบบใช้ได้เลยอะทุกวันตอนกลางคืนก็คือพออาบน้ำเสร็จฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ ที่ไม่ได้เป็น setting spray อย่างเงี้ยแล้วก็ลงตัวนี้ก่อนนะคะ หน้ามันจะอิ่มฟูได้ค่อนข้างโอเค แต่ถ้าจะผนวกกับกาวิชที่เป็น niacinamide นะคะ วิตามิน B3+ เนี่ยก็จะดีอันนี้คือหมดแล้วนะเพราะรู้สึกว่าหน้าปาล์มหลังจากที่ใช้ combo 2 ตัวนี้หน้ามันฟูอิ่มแล้วก็คือพวกรูขุมขนหรือว่าความแบบ ความที่มันกร้านอ่ะมันหายไปนะคะ แต่จะรวมถึงฮาโตมุกิด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าปามรู้สึกว่าปามชอบ อันนี้ซื้อซ้ำแน่นอนสำหรับ retinol ของโรจูคิสค่ะ แต่ว่าตัวกาวิชเนี่ยปาล์มอยากลองแบรนด์อื่นบ้างที่เป็น niacinamide อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปหาลองใครมีแนะนำก็บอกมาได้นะจ๊ะ โอเควันนี้นะคะก็หมดแล้วสำหรับ My Favorite ในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by ปามเร Twitter IG @Pamalee นั่นเองนะคะ ใครยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยไม่งั้นจะพลาดของถูกและดี หลักสิบหลักร้อยต้นๆ ไม่เกิน 300 ไม่เกิน 500 และเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทยซะส่วนใหญ่นะคะ ใครใจดีจะ donate ให้ปามก็จะกราบขอบพระคุณมากตอนนั้นก็จะเป็นรายได้ให้ปาเพื่อซื้อเครื่องสำอางมารีวิว หรือจะ donate โดยพร้อมเพย์โดยตรงได้เลยอันนั้นก็ได้แบบไม่หักภาษีไม่ได้หักอะไรเลยจาก YouTube นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกใจในการ donate หรือว่าเสียสตุ้งสตังค์เนี่ยก็ดูโฆษณาให้ปามก็ได้นะคะ ก็จะตรงนั้นก็จะเป็นรายได้เหมือนกัน แล้วก็จะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าดูทุกๆชิ้น วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย